นี่ทุกคนรู้กันไหม มันเคยมีหนังสือเล่มหนึ่งที่มียอดขายสูงมากประมาณ สิบสอง ล้านเล่ม แต่สุดท้ายกลายเป็นหนังสือต้องห้ามค่ะ สวัสดีค่ะจาก Channel Point View ค่ะ หนังสือที่วิวว่าเนี่ยนะ เป็นหนังสือที่มีจริงๆนะคะทุกคน แล้วก็เป็นหนังสือที่มีอยู่ในช่วงประมาณสงครามโลกครั้งที่ สอง ค่ะ เล่มนี้คือเล่มที่ขายดีสุดๆ แบบตีพิมพ์ไป สิบสอง ล้านเล่มเลย แต่สุดท้ายเนี่ยนะคะ หนังสือเล่มนี้ต้องกลายเป็นหนังสือต้องห้ามโดนแบนไปนานมาก มันเพิ่งจะกลับมาตีพิมพ์ไม่นานมานี้เอง หนังสือเล่มนี้เนี่ยนะคะมีชื่อว่า Mein Kampf และคนที่เขียนหนังสือเล่มนี้ก็คืออดอล์ฟ ฮิตเลอร์นั่นเองค่ะ ว่าแต่หนังสือที่ฮิตเลอร์เขียนเนี่ยเนื้อหาข้างในมันว่ายังไงทำไมมันถึงขายดีขนาดนั้น และทำไมมันถึงกลายเป็นหนังสือต้องห้าม วันนี้วิวเก็บรวบรวมมาเล่าให้ฟังแล้วค่ะ ถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ ฮิตเลอร์เนี่ยนะคะอย่างที่เรารู้กันนี่คือผู้นำของเยอรมันในช่วงเวลาสงครามโลกครั้งที่ สอง ใช่ไหมและเขาเนี่ยก็โอ้โหมีวีรกรรมต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสงครามเรื่องของการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิว จนกระทั่งเขาได้รับการขนานนามว่านี่คือบุคคลที่เลวร้ายแล้วก็อันตรายที่สุดในประวัติศาสตร์โลกนะคะ ประเด็นก็คือบุคคลที่เลวร้ายและอันตรายที่สุดในประวัติศาสตร์โลกคนนี้ เขาเคยเขียนหนังสือค่ะทุกคนมันมีชื่อว่า Mein Kampf นะคะ หรือแปลเป็นไทยก็คือการต่อสู้ของข้าพเจ้าค่ะ ซึ่งหนังสือการต่อสู้ของข้าพเจ้านี่เป็นหนังสือที่ขายได้เยอะมาก คือจนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ก่อนที่สงครามโลกครั้งที่ สอง จะจบเนี่ยนะ มันตีพิมพ์ไปแบบ สิบสอง ล้านฉบับแล้วอะคิดดูว่าพวกหนังสือทุกวันนี้เขาตีพิมพ์กันทีละกี่เล่ม วรรณคดีไทยไดเจสที่ว่าหมดหมดทุกวันนี้เนี่ยนะ ที่บอกแย่งกันแย่งกันเนี่ย ตีพิมพ์ทีเอาแบบเยอะๆก็ ห้าพัน เล่ม ตีพิมพ์ใหม่ก็ สี่พัน เล่ม สามพัน เล่มอะทุกคน แล้วนึกสภาพหนังสือเล่มนี้คือหนังสือที่ตีพิมพ์ไป สิบสอง ล้านเล่มนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ หนังสือที่มีคนอ่านกันเยอะแยะมากมายขนาดนี้ พอพ้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ที่เป็นปีจบสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยมันกลายเป็นหนังสือที่มีคนตกลงกันไว้ว่าไม่ได้แล้วเราจะปล่อยให้คนอ่านหนังสือเล่มนี้ไม่ได้ก็เลยแบนไปเลยค่ะ คือทั้งห้ามซื้อขายห้ามตีพิมพ์กันจริงจังถึงขนาดที่ว่าตอนนั้นรัฐบาวาเรียของเยอรมันเนี่ยไปจดลิขสิทธิ์หนังสือเล่มนี้เลย หลังจากนั้นเขาก็อ้างสิทธิ์ว่าในฐานะผู้ถือลิขสิทธิ์เนี่ยนะเขาห้ามทุกคนตีพิมพ์แล้วก็วางจำหน่ายหนังสือเล่มนี้อีกต่อไปค่ะ คือโอเคแหละตอนแรกในเยอรมันเนี่ยห้ามขายแน่นอนอยู่แล้วทั่วโลกเขาก็พร้อมใจกันแบนกันหมดนะคะ ยกเว้นอยู่สองประเทศด้วยกันค่ะที่บอกว่ามันเป็นสิทธิเสรีภาพเราควรจะวางขายแล้วก็ให้คนอ่านอะไรก็ได้ให้เขาเลือกกันเองก็คือสหรัฐอเมริกากับที่สหราชอาณาจักรแต่รัฐบาวาเรียเนี่ยในฐานะเจ้าของลิขสิทธิ์ก็บอกว่าฉันไม่ได้อ้างเรื่องสิทธิเสรีภาพอะไรฉันอ้างในฐานะที่ฉันเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์หนังสือเล่มนี้ฉันไม่อนุญาตให้มีการตีพิมพ์และวางขายต่อไปค่ะ คือไอ้กฎที่เขาอ้างเนี่ยมันเป็นแบบกฎหมายลิขสิทธิ์ระหว่างประเทศอะไรเงี้ยแล้วเขาก็อ้างบอกว่าเพราะว่าเนี่ยมันเป็นหนังสือที่มันเป็นภัยต่อมวลมนุษยชาติ ถ้าสมมติว่าไม่รีบกำจัดเนี่ยนะโลกของเราอาจจะมีเรื่องมีภัยครั้งใหญ่เหมือนกับเกิดสงครามโลกครั้งที่สองอีกครั้งหนึ่งก็ได้เลยนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะหลังจากมีการแบนหนังสือเล่มนี้มาอย่างยาวนานตั้งแต่ปี หนึ่งพันเพันเก้าร้อยสี่สิบห้า และแล้วในที่สุดนะคะเมื่อปี สองพันสิบห้า ที่ผ่านมาด้วยกฎหมายลิขสิทธิ์ระหว่างประเทศด้วยอะไรลิขสิทธิ์มันก็หลุดไงเพราะว่ามันก็เหมือนกับหลายๆอย่างในโลกอะที่พออายุของลิขสิทธิ์มันถึงจำนวนนึงอะมันก็หลุดมันกลายเป็นของสาธารณะนะคะแล้วมันก็มีคนจำนวนนึงที่เขารอจ่ออยู่แล้วว่ามันหมดลิขสิทธิ์เมื่อไหร่ฉันจะพิมพ์ฉันจะเผยแพร่แน่นอนว่าตอนที่มันหลุดออกมาคนเถียงกันลุกเป็นไฟเลยประมาณว่าเราจะเอามันกลับมาตีพิมพ์ดีไหมแต่มันเป็นภัยต่อมนุษยชาตินะนู่นนี่แต่มันก็เป็นสิทธิมนุษยชนคนเราควรจะได้อ่านเถียงกันไปเถียงกันมาแต่สุดท้ายมันก็มีคนเอาหนังสือเล่มนี้ไปตีพิมพ์จริงๆและในปี สองพันสิบหก มันก็เลยกลับมาสู่สายตาของมนุษยชนอีกครั้งหนึ่งนะคะประเด็นคือกลับมาอีกครั้งมันก็ทำยอดขายได้ดีแล้วก็กลายเป็นหนังสือแบบ best seller ในหลายๆประเทศเลยค่ะซึ่งแน่นอนว่าพอมันขึ้นแท่นขายดีแบบนี้มันก็นำมาสู่การถกเถียงกันอีกรอบว่าการที่หนังสือของฮิตเลอร์ขายดีขนาดนี้เนี่ยมันสื่ออะไรหรือเปล่านะคะแต่ใดๆก็ตามสิ่งที่พวกเราในฐานะคนสนใจประวัติศาสตร์อยากรู้เนี่ยก็คือแล้วหนังสือเล่มนี้มันเขียนอะไรกันแน่เนื้อหาข้างในมันอะไรขนาดนั้นทำไมต้องเถียงกันขนาดนี้แล้วทำไมต้องมองว่าเป็นหนังสือน่ากลัวแล้วคนแบบฮิตเลอร์เนี่ยเขาเขียนอะไรลงไปอันเนี้ยก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้ว Mein Kampf นะคะไม่ใช่หนังสือเล่มเดียวค่ะแต่เป็นหนังสือที่แยกออกเป็นสองเล่มด้วยกันนะคะแล้วยังไม่พอนะคะก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหากันต้องบอกก่อนเลยว่าอย่าถามหาตรรกะอะไรทั้งสิ้นจากหนังสือเล่มนี้เพราะว่าอันนี้คือฝรั่งวิเคราะห์กันเลยนะเขาบอกว่าโอเคเราไม่ถามหาตรรกะจากฮิตเลอร์อยู่แล้วถ้าฮิตเลอร์เป็นคนที่ตรรกะดีอะไรดีก็คงไม่เกิดเหตุการณ์แบบที่เราเห็นในประวัติศาสตร์นะคะส่วนอีกเรื่องนึงคนที่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้แบบเต็มๆเนี่ยนะเขาบอกว่าเล่มนี้เป็นหนังสือที่ไวยากรณ์หรือว่าวิธีการเขียนวิธีการเล่าเรื่องคือห่วยแตกมากอ่านยากมากนะคะเนื่องจากฮิตเลอร์เนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้มีการศึกษาอะไรขนาดนั้นนะทุกคนนึกออกปะเดี๋ยวเราจะเห็นจากตอนที่พูดถึงประวัติเขานะเขาไม่ได้มีการศึกษาที่ดีค่ะดังนั้นความสามารถเขาอะไม่ถึงการเขียนหนังสือหรอกแต่เขาเป็นคนพยายามเขาเป็นคนที่แบบเขาอยากเขียนแล้วเขาต้องเขียนแล้วเขาก็ต้องแบบนำมาขายให้ได้นะคะแล้วยังไม่พอนะคะวิธีนำเสนอแย่แล้วอีกเรื่องนึงที่แย่ก็คือ fact ทั้งหลายในหนังสือค่ะคือหนังสือ Mein Kampf เนี่ยเป็นหนังสือที่ฮิตเลอร์เขียนถึงอะไรต่างๆในโลกมากมายแบบโลกเราเป็นอย่างนี้มีที่มาแบบนั้นมีที่มาแบบนู้นบางคนเนี่ยเขาถือว่า Mein Kampf ถือว่าเป็นแบบหนังสือคัมภีร์ศาสนาศาสนาหนึ่งเลยนะแต่เป็นศาสนาที่ฮิตเลอร์เหมือนแบบคิดขึ้นมาเองอะไรอย่างเงี้ยวางตัวเองเป็นเหมือนผู้รับสารจากพระเจ้าในศาสนานั้นอะเป็นแบบอะไรบางอย่างที่อยู่ด้านบนที่แบบเป็นพระเจ้าของศาสนาเขานะคะแต่ว่าเขาไม่ได้เขียนชัดๆออกมาขนาดเนี้ยแต่เขาบอกว่าถ้าไปลองอ่านแล้วลองคิดดีๆจะรู้สึกเลยว่าฮิตเลอร์เชื่อในอะไรบางอย่างเป็นแบบกำเนิดโลกเป็นกำเนิดจักรวาลแบบนั้นแล้วตัวเองเนี่ยเป็นคนที่หยิบเอาความจริงนั้นมาถ่ายทอดแปลว่ามันก็มีความแบบพังพินาศในด้านตรรกะและ fact พอสมควรนึกออกปะเวลาที่เขาเล่าประวัติศาสตร์ให้คิดเสมอว่านี่คือประวัติศาสตร์ในความคิดของฮิตเลอร์ซึ่งไม่ได้มีความรู้ด้านประวัติศาสตร์ขนาดนั้นอาจจะได้ยินมานิดๆหน่อยๆอันนั้นอันนู่นอันนี้แล้วก็มาผสมรวมกันออกมานะคะอย่าเอามันไปเทียบกับประวัติศาสตร์จริงๆค่ะเราเข้ามาดูที่เนื้อหากันดีกว่าเนื้อหาของหนังสือเล่มแรกเนี่ยนะคะที่ชื่อยาวๆแบบนี้มันเริ่มด้วยการเล่าประวัติของฮิตเลอร์เองค่ะว่าวัยเด็กฉันเติบโตมายังไงอะไรยังไงซึ่งมันก็ดูไม่ควรจะมีอะไรใช่ปะแต่จริงๆแล้วมันมีนะทุกคนเพราะว่าถ้าเราไปอ่านประวัติของฮิตเลอร์ดีๆเนี่ยเราจะรู้เลยว่าอ๋อทำไมเขาถึงแบบโกรธแค้นขนาดนั้นเขามีปัญหาอะไรทำไมเขาแค้นชาวยิวขนาดนั้นนะคะคือฮิตเลอร์เนี่ยจริงๆเราต้องบอกว่าเขาไม่ใช่คนเยอรมันนะแต่เขาเป็นคนออสเตรียค่ะแล้วเขาก็เล่าถึงประวัติความสัมพันธ์ในครอบครัวของเขาว่าเขาเนี่ยไม่ค่อยสนิทกับพ่อเท่าไหร่เลยเพราะว่าพ่อเขาเป็นคนเข้มงวดมากทำอะไรผิดนิดผิดหน่อยก็ดุดุดุตีตีตีนะคะในขณะที่แม่เนี่ยก็จะโอ๋เขาม มากๆซึ่งมันมีคนนะเคยเขียนเอาไว้เลยบอกว่าฮิตเลอร์เนี่ยเกลียดทุกคนในโลกนะไม่รักใครจริงเลยคนเดียวที่เขารักจริงๆก็แม่เขานั่นแหละค่ะแต่ใดๆก็ตามกลับมาที่ประวัติเขาต่อนะพ่อเขาเนี่ยคาดหวังมากว่าเขาโตขึ้นมาเนี่ยเขาจะไปรับราชการในออสเตรียแต่ว่าตัวฮิตเลอร์เองอ่ะจริงๆเขาเป็นคนไม่ชอบเรียนหนังสือไม่ชอบวิชาการความใฝ่ฝันของฉันคือฉันอยากเป็นจิตรกรฉันชอบวาดภาพแต่สำหรับพ่อพ่อบอกว่าไม่ได้ฉันปูทางไว้แล้วฉันอยากให้แกรับราชการโตไปแกต้องรับราชการเท่านั้นซึ่งก็บังเอิญไม่รู้ว่าเป็นโชคดีไหมของฮิตเลอร์นะปรากฏว่าพ่อเขาว่าอายุสั้นค่ะตายไปตั้งแต่เขายังเป็นวัยรุ่นอยู่ฮิตเลอร์ก็รู้สึกว่าอุ้ยฟ้าเปิดแล้วพ่อไม่อยู่แล้วฉันสามารถไปเป็นจิตรกรได้แล้วหรือว่านี่คือเส้นทางที่พระเจ้ากำหนดไว้ให้ฉันได้เป็นจิตรกรในที่สุดไม่มีใครบังคับฉันแล้วดังนั้นเขาก็ตามฝันของตัวเองเลยค่ะออกจากบ้านไปไปที่กรุงเวียนนาไปสมัครเรียนศิลปะคือต้องบอกว่ายุคนั้นอะเวียนนาเหมือนเป็นศูนย์กลางศิลปะโลกอะใครที่อยากเป็นแบบศิลปินทั้งหลายเขาก็ต้องไปเวียนนากันนะคะฮิตเลอร์ก็ไปไปสมัครเข้าโรงเรียนสอนศิลปะเลยผลปรากฏว่าเหล่านี้คือรูปวาดฝีมือฮิตเลอร์ค่ะหนึ่งในนี้คือรูปที่ฮิตเลอร์เนี่ยส่งเข้าไปสมัครเข้าโรงเรียนสอนศิลปะด้วยทุกคนดูรูปนี้เราคิดยังไงคือโอเคมันก็ดูดีดูดีเกินกว่าที่เราจะคิดว่าฮิตเลอร์เป็นคนวาดอะนะแต่สำหรับโรงเรียนสอนศิลปะและเป็นโรงเรียนสอนศิลปะในเวียนนาที่เป็นแบบครีมที่สุดของโลกอะทุกคนเขาบอกว่าภาพนี้ของฮิตเลอร์คือไม่ได้เรื่องคือแบบประมาณว่ามันสีก็ผิดแสงเงาก็ผิดนู่นนี่นั่นมันไม่เป็นธรรมชาติมันดีไม่พอมันธรรมดามากดาดๆเกินไปฮิตเลอร์ที่กำลังแบบโลกเปิดพ่อตายแล้วฉันได้เป็นจิตรกรสอบตกจ้ะมันก็เลยทำให้ฮิตเลอร์รู้สึกว่ากลายเป็นคนแบบเก็บตัวเคร่งขรึมไม่สุงสิงอะไรกับใครวันๆก็คือใช้ชีวิตอยู่ได้ด้วยมรดกที่พ่อทิ้งไว้ให้ตอนพ่อตายอะค่ะเราต้องบอกว่าบริบทกรุงเวียนนายุคนั้นนะที่ฮิตเลอร์ใช้ชีวิตอยู่เนี่ยนะคนคือเกลียดยิวหนักมากอะคือต้องบอกว่าในยุโรปมันมีความเกลียดยิวอยู่แล้วนะเหมือนที่คลิปที่วิวเคยทำเรื่องยิวไปโดยเฉพาะนะคะคือเขาก็มองว่ายิวเป็นต้นเหตุโรคระบาดทำไมทั่วโลกต้องเจอกับเศรษฐกิจตกต่ำแล้วทำไมยิวถึงรอดอยู่กลุ่มเดียวอ๋อที่มันเป็นอย่างนั้นเพราะว่าไอ้พวกยิวเนี่ยมันอยู่เบื้องหลังแล้วมันคุมเศรษฐกิจโลกเอาไว้อยู่ไงคือฮิตเลอร์ก็ซึมซับความคิดแบบนี้ซึมซับซึมซับไปนะคะซึ่งในยุคที่เขาใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเวียนนาตอนนั้นน่ะสื่อพวกแบบหนังสือพิมพ์พวกอะไรมันก็ประโคมข่าวพวกเนี้ยประโคมประโคมประโคมไปเยอะๆมันทำให้ฮิตเลอร์เหมือนได้ความคิดพวกนี้มาแล้วเขาก็ฝังหัวเลยว่าที่ชีวิตฉันพังทุกวันนี้เนี่ยนะมันจะต้องเป็นเพราะยิวแน่ๆยิวแกนั่นแหละคือคนผิดแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ฮิตเลอร์เนี่ยเกลียดยิวนะคะแล้วไอ้แนวคิดเนี่ยมันก็ไปสะท้อนออกมาจากหนังสือเขาด้วยคือในหนังสือของฮิตเลอร์เนี่ยนะมีเล่าเหมือนแบบประวัติศาสตร์โลกเอาไว้ด้วยนะคะและเป็นประวัติศาสตร์โลกที่ตะกะพินาศมากในฐานะคนที่รู้ประวัติศาสตร์นะคือเขาบอกว่าโลกของเราเนี่ยนะเหมือนแบบแบ่งคนออกเป็นทั้งหมดสามกลุ่มคนที่เป็นชนชาติแรกๆของโลกเนี่ยเป็นพวกที่เรียกว่าอารยันถ้าใครได้ฟังคลิปอารยธรรมเปอร์เซียของวิวเนี่ยจะรู้เลยว่าวิวอธิบายเรื่องแบบอารยันที่แท้จริงเอาไว้ในนั้นนะคะไปฟังตรงนั้นเอานะว่าแบบอารยันจริงๆแบ่งเป็นสามกลุ่มนู่นนี่นั่นแต่เอาเป็นว่าล้มความคิดนั้นทั้งหมดทิ้งไปฮิตเลอร์ได้ยินคำว่าอารยันมาแล้วฮิตเลอร์ก็หยิบคำว่าอารยันมาแบ่งกลุ่มคนเลยบอกว่ากลุ่มคนที่แท้จริงของโลกเนี่ยนะคือชาวอารยันและคนที่เป็นชาวอารยันเลือดบริสุทธิ์ที่สุดก็คือชาวเยอรมนีนั่นเองเยอรมันอารยันนะกลุ่มเดียวกันนะทีเนี้ยพวกชาวอารยันเนี่ยคือพวกที่มีความคิดสร้างสรรค์คือพวกที่สร้างสิ่งต่างๆในโลกขึ้นมาเต็มไปหมดเลยแต่ประเด็นก็คือไอ้พวกชาวอารยันเนี่ยใช้ชีวิตมาแล้วก็ ดันไปทำให้เลือดของตัวเองปนเปื้อนไม่เป็นเลือดบริสุทธิ์อย่างที่ควรด้วยการไปแต่งงานกับคนกลุ่มอื่นๆคือไอ้ที่บอกว่าโลกแบ่งคนเป็นสามกลุ่มอะประมาณว่ากลุ่มแรกเนี่ยคือกลุ่มผู้สร้างคือกลุ่มผู้แบบมีความคิดสร้างสรรค์สร้างทุกอย่างในโลกอันนี้คือพวกชาวอารยันส่วนกลุ่มที่สองเนี่ยคือพวกที่แบบรองลงมาอยู่ใต้อารยันลงมาก็จะเป็นพวกที่อาจจะไม่ได้มีพิษมีภัยเป็นพวกแรงงานอะทำแรงงานไปวันๆไม่มีหัวคิดแต่ว่าใช้ทำอะไรก็ทำซึ่งกลุ่มนี้ฮิตเลอร์ไม่ได้มีปัญหาด้วยแค่มองว่าแบบก็อย่าเอาเลือดอารยันไปปนกับกลุ่มนี้มันดูแบบว่าทำให้เลือดของเราตกต่ำลงกลุ่มที่สามเนี่ยเป็นกลุ่มที่แบบแย่ที่สุดเป็นกลุ่มระดับทาสระดับที่แบบว่าไม่ควรมีอยู่เป็นกลุ่มผู้ทำลายล้างโลกอะไรอย่างเงี้ยไม่ควรให้มันมีชีวิตอยู่เลยนะอันนี้ห้ามไปแบบผสมเด็ดขาดโดยเฉพาะชาวยิวซึ่งอยู่ในกลุ่มนี้กลุ่มที่ฮิตเลอร์เกลียดเป็นพิเศษแล้วมองว่าไอ้พวกนี้ควรจะกำจัดให้หมดไปไม่ควรให้หลงเหลืออยู่บนโลกเพราะนี่คือความชั่วร้ายของโลกนะคะส่วนในขณะเดียวกันไอ้พวกชาวอารยันเองเนี่ยก็ในเมื่อเลือดมันเริ่มเจือจางแล้วอะไรแล้วไม่เข้มข้นเท่าเดิมดังนั้นพวกอารยันที่ผมทองตาฟ้าซึ่งจริงๆไม่ใช่นะอย่าลืมว่าอารยันคือพวกแบบชาวอิหร่านชาวอะไรผมดงผมดำมานะซึ่งอารยันในมุมมองของฮิตเลอร์เนี่ยก็คือพวกผมทองตาฟ้าเป็นพวกเยอรมันแท้ๆเนี่ยก็ควรจะแต่งงานกันเองแต่งแต่งแต่งเพื่อให้ลูกออกมาเลือดบริสุทธิ์ที่สุดเลือดของเยอรมันจะได้กลับมาบริสุทธิ์เหมือนเดิมก็คือผู้ชายชาวเยอรมันเนี่ยต้องไปแต่งกับสาวเยอรมันนะและสาวเยอรมันต้องไม่ใช่ในเมืองด้วยต้องเป็นแบบสาวชาวบ้านเยอรมันที่วิ่งอยู่ในทุ่งหญ้าทุกคนอันนั้นอ่ะจะยิ่งดูแบบเป็น authentic เยอรมันที่สุดเลยเนี่ยชาวยิวเป็นผู้อยู่เบื้องหลังทุกอย่างเพราะว่าชาวยิวเนี่ยพยายามจะสร้างอาณาจักรของตัวเองด้วยการไปไล่สร้างความสัมพันธ์ฉกฉวยวัฒนธรรมของชาวบ้านมาเป็นของตัวเองเพื่อที่จะแบบยึดครองโลกนี่แหละตัวการที่ทำให้เยอรมันแพ้สงครามโลกครั้งที่หนึ่งทั้งที่เราสุดยอดขนาดนี้ก็เพราะแกไงยิวดังนั้นฮิตเลอร์ก็คือเกลียดยิวเป็นพิเศษและนี่คือสาเหตุที่เขาไปฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวนะคะใดๆก็ตามอันนี้ก็เป็นความคิดหนึ่งที่แทรกอยู่ในหนังสือของฮิตเลอร์ทั้งหมดที่เล่าไม่ได้เรียงนะทุกคนเอาเป็นว่าเล่าให้เข้าใจง่ายที่สุดนะคะตัวฮิตเลอร์เองเขาก็เหมือนกับคนอื่นๆที่เป็นพวกชาตินิยมรักชาติอยากจะไปรบเพื่อชาติอ่ะเขาก็ถึงจะไม่ได้อยากรับราชการแต่เขาก็เป็นคนชาตินิยมสมัยนั้นนะนะเขาก็ไปสมัครเป็นทหารเพื่อที่จะไปรบให้กับออสเตรียในฐานะประเทศของเขาแต่เขาอะสมัครไปแล้วไม่ผ่านเกณฑ์นะคะดังนั้นฮิตเลอร์ก็เลยขอไปเข้าร่วมกองทัพบาวาเรียซึ่งบาวาเรียคือแบบรัฐหนึ่งในเยอรมนีนะทีนี้ในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยนะคะฮิตเลอร์ก็คือทำผลงานได้ดีมากเป็นแบบหัวกะทิของกองทัพอะไรเลยแล้วก็มีผลงานที่ได้ไปส่งข่าวแนวหน้าได้อะไรนะคะแต่สุดท้ายทุกอย่างก็ไปไม่ถึงฝันค่ะเพราะว่าเยอรมันเนี่ยแพ้สงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะคะฮิตเลอร์กับพวกที่แบบเป็นพวกชาตินิยมหัวรุนแรงในเยอรมันเนี่ยก็โทษนั่นโทษนี่กันใหญ่ก็โทษยิวแบบที่บอกนี่แหละโอ้ยชาติอื่นในยุโรปมันลุมจ้วงแทงข้างหลังเยอรมันรวมถึงไอ้พวกยิวนี่แหละตัวดีเลยทำฉันแพ้สงครามทีนี้ฮิตเลอร์ก็เขียนเล่าถึงประวัติชีวิตตัวเองต่อประมาณว่าจบสงครามแล้วฉันยังไม่อยากออกจากกองทัพเลยเพราะออกไปก็ไม่รู้ว่าชีวิตจะไปทำอะไรจะไปวาดรูปขายมันก็ไม่รอดไหมงานก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีวาดรูปขายคนก็คงไม่ซื้อได้ออกไปนี่แบบโอ้โหอดอยากเร่ร่อนแน่ๆนะคะดังนั้นฮิตเลอร์ก็เลยอยู่ในกองทัพต่อไปแล้วก็ทำผลงานดีขึ้นดีขึ้นจนผู้บังคับบัญชาเนี่ยส่งไปเรียนมหาลัยส่งอะไรเลยจากนั้นฮิตเลอร์นี่ก็มีโอกาสได้เรียนเรื่องวาทศิลป์เรื่องการฝึกพูดโน้มน้าวจิตใจ คนจนกลายเป็น skill ติดตัวเขามาเลยนะคะแล้วในมหาวิทยาลัยเนี่ยปรากฏว่าฮิตเลอร์ไปเจออาจารย์ที่เป็นพวกเกลียดชังยิวเหมือนกันเป็นชาตินิยมเหมือนกันคู่นี้ก็เลยจับคู่กันแล้วก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยได้แนวคิดนี้แบบหนักกว่าเดิมเยอะเลยค่ะหนังสือเล่มแรกก็จะเนื้อหาประมาณอย่างเงี้ยส่วนเนื้อหาหนังสือเล่มที่สองเนี่ยนะคะที่ชื่อประมาณอย่างเงี้ยก็จะพูดถึงแบบการขยายดินแดนแล้วก็แนวทางของนาซีนะคะตรงนี้ก็จะเกี่ยวโยงกับหนังสือเล่มแรกอยู่ก็จะไปพูดถึงอารยันพูดถึงชาวยิวแบบที่วิวเล่าไปนั่นแหละฮิตเลอร์เนี่ยบอกว่าชาวยิวนี่แหละคนทำให้จักรวรรดิเยอรมันล่มสลายดังนั้นสิ่งที่รัฐบาลเยอรมันในยุคนั้นควรจะทำเนี่ยนะในฐานะผู้ปกป้องแล้วก็รักษาชนชาติอันศักดิ์สิทธิ์ของเราเนี่ยก็คือต้องขยายดินแดนไปทางตะวันออกเพื่อสร้างเยอรมันอันแข็งแกร่งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งและนี่แหละค่ะฮิตเลอร์คิดแบบนี้แหละคือสาเหตุที่ทำให้ฮิตเลอร์พอแบบได้มีอำนาจได้อะไรก็พยายามขยายดินแดนไปทางตะวันออกขยายขยายขยายจนเกิดสงครามโลกครั้งที่สองนะคะนอกจากนี้ฮิตเลอร์ก็โจมตีระบอบการปกครองอื่นด้วยเช่นเฮ้ยประชาธิปไตยมันไม่ดีมันถูกแทรกแซงจากภายนอกได้ง่ายส่วนคอมมิวนิสต์เนี่ยนะก็ร่วมมือกับชาวยิวในการวางแผนครองโลกทำให้ชนชาติอื่นรวมทั้งชนชาติที่ยิ่งใหญ่อย่างเยอรมันเนี่ยตกเป็นทาสภายใต้ระบอบสังคมนิยมแนวคิดของฮิตเลอร์คือแบบไปแล้วจ้ะหลุดไปไกลเลยจ้ะแบบไปละเรียบร้อยและด้วยแนวคิดต่างๆที่ฮิตเลอร์พ่นออกมาในหนังสือนะคะแล้วก็บอกว่าอันนั้นเป็นปัญหาอันนี้เป็นปัญหาอันนี้เป็นปัญหาทั้งหมดนี้แก้ได้ด้วยระบอบฟาสซิสต์ค่ะแล้วก็พูดถึงแนวทางของพรรคนาซีในอนาคตเลยว่าเดี๋ยวเราจะใช้ระบอบฟาสซิสต์ในการแก้ปัญหายังไงจะจัดการคนนั้นยังไงตัวเขากับนาซีนี่แหละจะเป็นคนทำให้เยอรมันแข็งแกร่งเขาจะรวมเผ่าพันธุ์ชาวเยอรมันเข้าด้วยกันทำให้เยอรมันเนี่ยกลับสู่ภาวะที่ถูกต้องอีกครั้งเยอรมันเนี่ยนะจะต้องเป็นผู้ปกครองโลกในฐานะเชื้อสายชาวอารยันที่บริสุทธิ์และวิธีที่จะทำให้เยอรมันกลับไปยิ่งใหญ่แบบนั้นเนี่ยนะก็คือต้องกวาดล้างชาวยิวแล้วก็คอมมิวนิสต์เอาให้สิ้นซากไปเลยด้วยวิธีรมแก๊สพิษนั่นเองคือเขาเขียนไว้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะแล้วที่หนังสือเล่มนี้มันกลายเป็นหนังสืออันตรายเป็นหนังสือโดนแบนก็เพราะว่าแนวคิดพวกนี้มันนำไปสู่การสร้างห้องรมแก๊สจริงๆไงที่เกิดแบบโฮโลคงโฮโลคอสต์กันน่ะซึ่งสาเหตุที่หนังสือของฮิตเลอร์มันฟุ้งขนาดนี้เนี่ยนะเพราะว่าตอนที่เขาเขียนเขาน่าจะว่างค่ะทุกคนเนื่องจากฮิตเลอร์เขียนหนังสือเล่มแรกเนี่ยนะบทแรกๆเนี่ยเขาเขียนตอนเขาอยู่ในคุกเรื่องของเรื่องก็คือตอนหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอะที่เขาเล่าว่าชีวิตเขาอยู่ในกองทัพนู่นนี่นั่นน่ะมันก็มีคนที่ไม่พอใจอะไรหลายๆอย่างตอนนั้นนึกออกป่ะว่าทำไมเยอรมันต้องยอมเป็นผู้แพ้สงครามต้องนู่นต้องนี่ทำไมต้องยอมเซ็นสนธิสัญญาแวร์ซายต้องจ่ายค่าปฏิกรรมสงครามไม่รัฐบาลเราไม่แข็งแกร่งเลยอยากนั้นเลยเราก่อกบฏกันดีกว่ามันก็เลยเกิดเป็นเหตุการณ์แบบกบฏโรงเบียร์หรือบางคนเรียกว่ากบฏมิวนิกนะคะที่พวกแบบหัวรุนแรงก็ลุกขึ้นมาก่อกบฏอะไรกันแล้วไอ้กบฏเนี้ยมันนำโดยพรรคกรรมกรชาติสังคมนิยมเยอรมันนะคะซึ่งตอนหลังเนี่ยเปลี่ยนชื่อเป็นพรรคนาซีนะซึ่งคนที่เป็นผู้นำไอ้พรรคเนี้ยก็คือฮิตเลอร์นั่นเองค่ะทีนี้พอมันมีการปราบปรามกบฏสำเร็จอะไรสำเร็จเพราะว่ามันเป็นกบฏครั้งรุนแรงมีคนตายมีคนอะไรด้วยนะดังนั้นฮิตเลอร์ในฐานะผู้นำเนี่ยก็คือถูกจับเข้าคุกไปห้าปีนะคะแล้วไอ้หนังสือเล่มนี้เขาก็เริ่มเขียนตอนเขาอยู่ในคุกนั่นแหละซึ่งตอนฮิตเลอร์อยู่ในคุกอะถึงเขาจะอยู่ในคุกแต่ด้วยความที่เขาเป็นหัวหน้าพรรคเป็นอะไรเขาก็ได้สิทธิพิเศษระดับหนึ่งก็คือมีห้องกว้างขวางมีแบบสามารถไปห้องสมุดอ่านหนังสือได้ มีแขกมาเยี่ยมมีเพื่อนฝูงมาเยี่ยมพรรคนาซีก็มาเยี่ยมได้อะไรได้แต่ทีเนี้ยความเป็นนักโทษอะนักโทษก็คือนักโทษต่อให้มันจะอิสระแค่ไหนอะไรยังไงมันก็มีเรื่องที่ไม่พอใจมีเรื่องที่แบบถ้าฉันออกไปข้างนอกได้ฉันจะทำนู่นนี่นั่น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 เยอะแยะดังนั้นเวลาที่ใครมาเยี่ยมอะฮิตเลอร์ก็คือนั่งบ่นให้เขาฟังบ่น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 เป็นชั่วโมงเลยค่ะจนวันหนึ่งอะมันมีผู้จัดการด้านสิ่งพิมพ์ของนาซีมาเยี่ยมฮิตเลอร์แล้วก็คงโดนฮิตเลอร์บ่นใส่แล้วก็หูชาก็เลยบอกฮิตเลอร์บอกว่าเอางี้แม่แทนที่จะบ่นให้คนอื่นฟังเขียนเป็นหนังสือเลยจะแบบระบายความโกรธแค่ไหนเล่าถึงชีวิตตัวเองยังไงก็เขียนลงไปในหนังสือสิดังนั้นฮิตเลอร์เขาก็เลยปิ๊งไอเดียนะคะว่าอุ๊ยฉันจะเขียนอัตชีวประวัติของฉันฉันจะเขียนเล่าเรื่องราวของจิตรกรธรรมดาคนหนึ่งที่ได้ก้าวขึ้นมายิ่งใหญ่เป็นหัวหน้าพรรคนาซีแล้วก็จะเล่าถึงไอ้กบฏโรงเบียร์เนี่ยในมุมของเขาเองด้วยว่าในมุมผู้นำการกบฏเนี่ยนะในมุมของกบฏอะจริงๆแล้วเราคิดอะไรคือเราไม่ได้เป็นตัวร้ายแบบที่คนอื่นว่านะแต่ต้องบอกว่าจริงๆแล้วฮิตเลอร์ก็คือไม่ได้เขียนเองทั้งหมดนะเพราะว่าด้วยความที่นางภาษาอ่อนแอมากความรู้ด้านวิชาการต่ำมากอะไรอย่างนี้บางทีก็สะกดผิด grammar เขียนผิดมั่วซั่วอะไรบ้างคือออกมาเป็นหนังสือไม่ได้หรอกถ้าทำคนเดียวอะบางทีนางก็เลยใช้วิธีแบบเล่าปากเปล่าแล้วก็ให้คนนะจดบันทึกบ้างอะไรบ้างนะคะซึ่งฮิตเลอร์เนี่ยไอ้เรื่องทั้งหมดที่เขาเขียนเขียนเนี่ยเขาก็ไม่ได้แค่เอามาจากประสบการณ์ส่วนตัวหรือจินตนาการขึ้นมาอย่างเดียวนะบางอย่างเขาก็ไปได้ไอเดียมาจากหนังสือเล่มอื่นที่เขาอ่านตอนอยู่ในคุกนะไม่ว่าจะเป็น The International Jews หรือว่าหนังสือ The Protocol นะคะเพราะว่าหนังสือสองเล่มเนี่ยเนื้อหาหลักๆก็คือเป็นทฤษฎีสมคบคิดบอกว่ายิววางแผนจะครองโลกแล้วฮิตเลอร์อ่านทฤษฎีสมคบคิดอันนี้ไปก็คือเห็นด้วยมากจนแบบว่าเอาไปมโนต่ออะไรต่อเลยนะคะก็เลยเอาแนวคิดเรื่องการต้านยิวต้านอะไรใส่ไปในหนังสือของตัวเองด้วยค่ะก็คือเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในลัทธิสมคบคิดนั่นแหละฮิตเลอร์นะแล้วทีเนี้ยหลังจากที่เขาติดคุกไปแบบเก้าเดือนปรากฏว่าเขาได้รับการนิรโทษกรรมค่ะเขาได้ออกมานะคะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ดังนั้นเขาก็เลยเอาไอ้หนังสือที่เขาเขียนช่วงเวลานั้นเนี่ยเอาไปตีพิมพ์ค่ะเป็นหนังสือชุด Mein Kampf นะคะที่เราเอามาเล่าๆกันนี่แหละซึ่งแอบเมานิดนึงนะตอนแรกหนังสือเขาเนี่ยจะไม่ได้ชื่อแบบ Mein Kampf การต่อสู้ของข้าพเจ้าด้วยนะคือการต่อสู้ของข้าพเจ้าดูเป็นแบบผู้นำ something เท่ๆอาจจะเป็นผู้นำตัวร้ายหรือผู้นำตัวดีนึกออกปะแต่จริงๆแล้วหนังสือเล่มเนี่ยฮิตเลอร์ตั้งใจจะตั้งชื่อว่า Four a Half Year of Struggle Against Lies Stupidity and Cowardice ถ้าให้แปลก็ประมาณว่าสี่ปีครึ่งแห่งการต่อสู้กับเรื่องโกหกความโง่และความขี้ขลาด <laughs> คือแบบฟุ้งมากจ้ะชื่อหนังสือยาวมากเธอแต่สุดท้ายเหมือนโดนบกตัดอะบกบอกว่าใจเย็นเธอใจเย็นชื่อหนังสือเธอฟุ้งเกินไปเอาแค่นี้พอ Mein Kampf My Struggle การต่อสู้ของข้าพเจ้าอะไรอย่างนี้พอแล้วก็คือกว่าหนังสือเล่มนี้จะออกมาได้บกคือทำงานหนักมากค่ะซึ่งประเด็นคือพอมันออกมาแล้วอะสาเหตุที่มันขายดีตีพิมพ์เยอะแยะมากมายไม่ใช่ว่าฮิตเลอร์เขียนดีตอนตีพิมพ์ออกมาแรกๆอะหนังสือเล่มนี้คือขายได้ไม่ถึงหมื่นเล่มอะก็โอเคมันก็ไม่ได้น้อยเมื่อเทียบกับหนังสือที่ทุกวันนี้เราพิมพ์กันแต่มันก็ไม่ได้เยอะจนแบบว้าวแบบอุ้ยหนังสือเล่มนี้เป็น best seller ของประเทศเยอรมันอะไรนะคะแถมพอวางขายไปสามปียอดขายก็ลดลงลดลงลดลงเรื่อยๆแต่ก็ยังอุตส่าห์ได้พิมพ์ครั้งที่สองนะซึ่งพิมพ์ครั้งที่สองก็คือขายแย่กว่ารอบแรกอีกอะจนกระทั่งเกิดอะไรขึ้นรู้ป่ะฮิตเลอร์ขึ้นสู่อำนาจค่ะทุกคนคือตอนแรกอะฮิตเลอร์ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีใช่ป่ะแล้วก็มีประธานาธิบดีอยู่เหนือตัวเองแต่ปรากฏว่าประธานาธิบดีตายฮิตเลอร์ก็เลยยึดอำนงยึดอำนาจอะไรเอาเป็นว่าเขาเปลี่ยนประเทศเป็นแบบเผด็จการเบ็ดเสร็จแล้วเขาก็เป็นคนที่อยู่สูงที่สุดตรงนั้นนะคะทีเนี้ยพอเขาขึ้นสู่อำนาจก็ตามสูตรเผด็จการทั่วไปอะเขาก็ต้องมีการ propaganda นี่นั่นแนวคิดนี้แนวคิดนู้นยึดสื่อไว้กับมือห้ามใครเผยแพร่อย่างอื่นนอกจากที่ฉันอยากจะเผยแพร่แล้วถามว่าเขาเผยแพร่อะไรจ๊ะเขาก็สั่งตีพิมพ์หนังสือตัวเองเพิ่มแบบเป็นล้านเล่มเลยจ้ะแล้วก็ใช้ สื่อ propaganda ทั้งหลายของนาซีที่มีบอกว่าหนังสือเล่มนี้มันสุดยอดมากนี่มันเป็นสุดยอดงานวรรณกรรมสุดยอดงานเขียนแล้วก็ไปบังคับสมาชิกพรรคนาซีทุกคนบังคับข้าราชการทุกคนบอกว่าทุกคนต้องมีคนละหนึ่งเล่มนะแล้วฮิตเลอร์อยู่ในอำนาจสิบปีทุกคนทุกปีก็ทำแบบนี้ทำแบบนี้ไปมันก็เลยกลายเป็นว่า Mein Kampf มากลายเป็นหนังสือที่แบบขายดีที่สุดในประวัติศาสตร์ไปช่วงหนึ่งช่วงใหญ่ๆเลยจนกระทั่งมาโดนแบนนี่แหละแล้วนอกจากจะขายดีแล้วอะพรรคนาซีก็คือเอาหนังสือเล่มนี้ไปใช้ปลูกฝังแนวคิดต่างๆให้กับคนให้กับอะไรคือกลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองไปอะไรไปนะคะคิดดูว่าสิบสองล้านฉบับนั้นอะปลูกฝังความคิดโหดร้ายปลูกฝังความคิดเกลียดยิวปลูกฝังความคิดแบ่งชนชั้นเหยียดชาวบ้านไปขนาดไหนนะมันก็เลยไม่แปลกนะคะที่ในหมู่ชาวเยอรมันที่นิยมนาซียุคนั้นน่ะจะรับสื่อทางเดียวแล้วก็เข้าใจไปเลยว่าเออการฆ่ายิวไม่ผิดคือตอนที่เขาทำเขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาทำผิดจริงๆอ่ะเขากำลังรู้สึกว่าเขากำลังกำจัดสิ่งเลวร้ายของโลกตามความคิดของฮิตเลอร์ที่เขียนลงไปในหนังสือค่ะและนี่แหละค่ะก็คือสาเหตุว่าพอจบสงครามโลกครั้งที่สองแล้วอ่ะเขาถึงต้องแบนหนังสือเล่มนี้ทิ้งเพื่อป้องกันไม่ให้มีการเผยแพร่แนวคิดนี้อีกต่อไปนะคะเพราะตอนนั้นมันโลกมันก็ยังเดือดปุดๆอยู่มันยังมีคนเชื่อแบบนั้นอยู่อ่ะมันก็เลยต้องแบนเพื่อแบบไม่ให้มีคนเชื่อเพิ่มไม่ให้อะไรแล้วมันก็เลยโดนแบนยาวยาวๆมาจนกระทั่งมาหมดลิขสิทธิ์เอาเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้แหละค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวหนังสือต้องห้ามของฮิตเลอร์ที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะแม่ดีนะวรรณคดีไทยไดเจสยังไม่พิมพ์ใหม่ถ้าต้องมาโฆษณา tie-in ในคลิปนี้จะเป็นยังไงอะประมาณว่าเออทุกคนที่ติดตามวิวอยู่คะรบกวนซื้อไดเจสกันคนละหนึ่งเล่มทุกคนต้องมีติดบ้านอย่างนี้หรอก็ไม่ได้ป่ะหนังสือวิวไม่ใช่หนังสือ propaganda <laughs> เอาเป็นว่าดีละที่เราตอนนี้ยังไม่ได้พิมพ์ใหม่มี plan อยู่เหมือนกันว่าอาจจะพิมพ์ใหม่แต่ตอนนี้ยังถ้าสมมติว่าอยากให้พิมพ์ใหม่คอมเมนต์บอกมาด้านล่างได้นะคะแต่ว่าก็คงไม่ได้มีการบังคับให้ซื้อขนาดแบบว่าทุกคนต้องซื้อคนละหนึ่งเล่มอาจจะแค่แบบขอร้องอ้อนวอนนิดนึงอันนั้นอีกเรื่องนึงนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ